สวัสดีค่ะ ไม่เจอนานมาก
เห็นไหมนี่
นี่เป็นนักข่าวรุ่นใหญ่แล้วเหรอ เหมือนกันเลยแล้วก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้ว
รุ่นใหญ่แล้วเหรอ ขึ้นไปแล้วเหรอ อืม
อ่ะไปนะ
ครับ
ไป
อะไรอีก
เอาเลย
เรื่อง
อ่ะพี่เล็กถามพี่เรื่องแพรเลย
เป็นยังไง
ครับผม
เรื่องมันเป็นยังไงคะ
มันมาจิ้นกันได้ยังไง
มาจิ้นกันขนาดนั้น
ไม่ทราบเหมือนกันครับวันนี้ก็คือเราเราก็สนิทกับ น้องพริมครับผมเล่นละครเรื่องเดียวกัน แล้วก็แบบเหมือนไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยกับกับเพื่อนๆเราเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแค่มีรูปออกมา นั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน แล้วก็เหมือนเขาก็ไปจับชนกันได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้จีบหรือว่า จริงๆ
ได้ยินได้ยินที่พูดไหมเนี่ย
ไม่ได้ยิน
พี่อ้อมคือแบบ
ไม่ได้ยินเลย
ป่วนมากครับผม
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้จีบหรือว่าไม่ได้มีพัฒนาสัมพันธ์กว่านั้นใช่ไหม
ไม่มีครับผมก็คือสนิทกันเฉยๆไปกินข้าวด้วยกัน
หรือว่าเราชิดเกินไป
บ่อยๆ เราชิดเกินไปเหรอ
ชิดนั่งชิดกันอย่างนี้เออ
ไม่ชิดเลย นั่งคนละนั่งคนละก็คือนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือวันวันวันนั้นก็ไม่ได้ไปกันแค่สองคนด้วยไปกันเยอะ
เยอะแยะเลยครับผมก็งงเหมือนกันว่าจับมา แบบนี้ได้ยังไง แต่ส่วนตัวเคยร่วมงานกับน้องเขาอยู่แล้วเคยเล่นละครด้วยกันอยู่แล้วครับผมก็รู้จักกันอยู่แล้ว
แล้วหลังจากตกเป็นข่าวได้คุยกับทางนู้นไหมฮะ
ก็คุยก็คือแบบ ก็เออมันก็ อืมเนาะได้ไงอ่ะ อืม แค่นี้ก็ได้หรอแบบนี้ก็ได้หรออะไรเงี้ย
แต่แต่แพ้ก็ไม่ใช่สเปคเราเหรอเล็ก
น้องเขาก็น่ารักครับผมน้องเขาน่ารัก แต่ว่าเราเราเองก็ก็เป็นน้องเขาก็เป็นน้องอ่ะอืมด้วยความที่เคยร่วมงานกันทำงานกันมา แล้วก็เป็นน้องเราคนหนึ่งอะไรเงี้ย
มีบอกว่ามีจีบไหมหรือไม่จีบ
ไม่ฮะ
เออ
หรือข่าวมันมาก่อนจีบ
เออ
หมายความว่า
ข่าวมา
ข่าวมันมาก่อนจีบอะ ก็เลยไม่จีบ
จีบ
อะไร
แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าพอจับโป๊ะได้แล้วเราก็ไม่จีบดีกว่าวะ
ไม่ครับเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เขาไม่ยังไม่ให้มีใครครับผม
อ๋อ
แม่อ้อม
ไม่มีหรือไม่บอก
เกี่ยวอะไรกับแม่อ้อมก่อน
ไม่ใช่เขาดูดูเขายืนดิดูเขายืนตรงนั้นน่ะ ยืนฟัง น่ะอยากรู้อะไรไม่รู้ อ๋อครับผมก็ยังเราเองก็ไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้รีบที่จะหาอะไรอย่างตอนนี้ก็ ดูตอบดารามากเลย แต่ว่าก็ทำงานเยอะจริงๆตอนนี้
มันมันเปิดใจหรือยังเล็ก
ไม่ไม่ไม่เคยปิดอยู่แล้วถามพี่อ้อมสิไม่เคยปิดอยู่แล้วครับผมแล้วก็แต่ว่าเราทำงานเยอะจริงๆแล้วแล้วเน็กเพิ่งอ่านมาอ่านวิจัยชิ้นหนึ่งมา อันนี้เข้าเรื่องเลยนะอ่านวิจัยชิ้นหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนคนวัยสามสิบเนี่ย
เอาตายแล้ว
ที่ไม่มีแฟนนี่นี่พูดเผื่อทุกคนด้วยนะเพื่อพูดเผื่อพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยนะ คือเพราะว่าคนวัยสามสิบทุกวันเนี่ย เป็นโสดเยอะมากไม่มีแฟนเยอะมากเพราะว่าเขาทำวิจัยมาว่ามันเป็นแบบเหมือนยุคสมัยตอนเนี้ย เหมือนคนวัยสามสิบเลือกที่จะรอมากกว่าที่ออกจะออกไปหา
อันนี้เรื่องจริง
นี่เป็นวิจัยทั่วโลกเลยนี่ทั่วโลกนี่อ่านวิจัยมาจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเออกูไม่แปลก ไม่แปลกเราก็ไม่แปลก
ไม่ต้องมา
เราเราก็ไม่แปลก
อะไรอะไรรออะไรอ่ะ
รอ
แล้วเรารออะไร
รอก็คือ รอเดี๋ยววันหนึ่งมันก็มาเองอะไรแบบนี้ รออะไรเราหมายความว่าอะไร
ก็เราบอกว่าจะรอที่มากันแล้วถามว่าเรารออะไรไงก็เมื่อกี้เราพูดเอง
ก็เราก็รอให้ชีวิตมันดีก่อนนะครับผมเอาตัวเองให้รอดก่อน จะต้องการคำตอบไหน
ต้องการคำตอบ
รอแบบรอแบบไหนเออ
ไม่ก็คือเราก็ เรียกว่าเราก็อยู่นิ่งๆของเราโดยที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้แต่เราเป็นแบบนี้ของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราไม่ได้แบบ อยากจะไปหาอยากจะแบบเฮ้ยฉันต้องมีแฟนหรือว่าฉันต้องมีใครอะไรเงี้ยชีวิตเราก็มันก็ดีอยู่แล้วเรามีงานมีเพื่อนมีครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตของเราไปก่อนแล้วก็ มันไม่แปลกนี่เป็นผลวิจัย
เป็น
คนทั่วโลก
แสดงว่าคิดว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองแปลกใช่ไหมเรียกว่าทำไม
ไม่ใช่แต่ว่าคนก็ชอบถามไงทำไมไม่มีใหม่สักทีอะไรอย่างนี้เราก็ เราก็หน่ายจะตอบอ่ะแล้วก็มันก็มันไม่มีอ่ะเราก็เองก็ก็มันไม่มี
มันเป็นช่วงที่ไม่อยากวิ่งตามใครแล้วหรอ
เดี๋ยวส่งวิจัยให้อ่าน
อ่านแล้วอันนั้นอ่ะอ่านแล้ว
อ่านแล้วเหมือนกันใช่ไหมเออนั่นแหละ
อะไร
ก็คือตอนนี้โสดเนอะ
โสดครับผม
โอ้ย
พี่อ้อม เนี่ยเสียงที่แลบเข้ามาเนี่ยคือเสียงคุณอ้อมพิยดานะผมถ้ามีเนี่ยพี่อ้อมรู้คนแรกแหละเอาจริงรู้ก่อนแม่ผมอีก
เออพี่อ้อมเขาแอบรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อะไรเลยนั่นน่ะเขาอยากรู้เนี่ยเขาไม่ยืนเพราะเขาอยากรู้
ระหว่างอเล็กกับพี่บอยใครจะมีแฟนก่อนกัน
ผมจะไปรู้ไหมเนี่ย น่าจะพี่บอยครับผมเพราะว่าทางนั้นก็คือที่บ้านเขาก็เร่งละใช่ไหมพี่บอยที่บ้านเขาเร่งละที่บ้านผมยังไม่เร่ง
เพราะของเราเพิ่งสามสิบอะเนาะ
สามเอ็ดครับ
ถามเรื่อง บ้านสร้างเสร็จยังบ้านบ้านไปถึงไหนแล้วตกตรงตกแต่งตกแต่งอะ บ้านเราอะ
เดี๋ยวนะ เออเสร็จอยู่มาห้าปีแล้วครับผม
ไม่หมายถึงที่สร้างเพิ่มนี่ไง
ต่อเติม
ต่อเติมนี่ไง
มีด้วยเหรอเขาเอาข่าวใครมา เขาเอาข่าวเขาเอาข่าวใครมาปนอ่ะ
ไม่ได้ต่อเติมใช่ไหม
ปนอ่ะ ไม่มี
คือไม่ได้ต่อเติมก็คือไม่ได้ต่อเติม
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่มียังยังยังไม่ได้สร้างเพิ่มครับผม
โทรเรียกช่างมาโทรเรียกช่าง
มี มี plan มี plan อยากจะสร้างของตัวเองในอนาคตอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนนี้เป็นบ้านสร้างให้ครอบครัว แต่ก็อยากสร้างให้ตัวเองแต่ว่าก็
เป็นเรือนหอเหรออเล็ก
ก็รออนาคตก่อนดีกว่า
รอเจอคนนั้นก่อนเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่า เราจะสร้างบ้านให้ครอบครัวของเราอะไรเงี้ยฮะก็ก็อยากจะ อยากจะสร้างไปกับคนที่เราอยู่ด้วย
โอ้ตายแล้ว
โอ้แล้วอย่างนี้จะได้สร้างปะเนี่ย
อุ้ย
อะไรนะ
แรงมาก
แปลว่าจะได้สร้างไหม
คำถามดี
เออ ก็ทำ
อยู่มันคิดอยู่
แต่ไม่ไม่ใช่เร็วๆนี้เราเล็กเนาะบ้านของเราอ่ะกับครอบครัวของเราอ่ะ
เออเออ
อีเบลแรงมาก
ไม่ได้
ยังทำใจไม่ได้อ่ะดูดิ
ไปยิ่งไปอีก
ทำทำใจทำใจกับสิ่งที่เขาพูดมาไม่ได้
คำ คำคำตอบคำถามนี้ไม่ตอบนะคำเจอคำถามนู้นดิ
ขอทิชชู่หน่อยครับ ก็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 ปล่อยคือเรามีที่ติดกับบ้านเราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ตอนนี้ซื้อที่ติดกับบ้านเราอยู่แล้วก็ ก็หวังว่าจะสร้างของตัวเองในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่มี plan ครับผม
อ่าอ่ะโอเคครับ
โอเค
แรงมาก